ถึงรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องใช้ชีวิตลำพังฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไปชีวิตต้องเดินก็รู้แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใครดาวบนฟ้าความมาต งงยามคืนคืนย,ยืนมองเขาฟ้าเธอสบตากับฉันบางเบาคิดถึงเธอคนที่ดีที่สุดถึงแม้ได้พู มันสายยังคงรักเธอเธอได้ยินฉันไหมอยู่ห่งงในหัวใจมีแต่เธอเพิ่งรู้ว่ากอดมันหวานเมื่อเธอนั้นไปไกลลับตา ใช้ทั้งสองมือควยควา้าคงไม่มีค่าใจห้องน้อยของเธอกับฉันที่วันนั้นมันดูแค่ไปพังจะรู้มันกว้างใหญ่เกินจะนอนคนเดียวยนันคือ ยังยืนมองขอบฟ้าเธอสบตากับฉันบ้างระเบ,บียคิดถึงเธอคนที่ดีที่สุดถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสา